ว้าว
อันนี้
เมนูกบเรามาแล้วค่ะ
อันนี้
นี่ค่ะ ผัดกะเพรากบ ลืมถ่ายให้ดูตอนแรกๆเขาต้องเขาต้อง คั่วให้มันแห้งๆก่อนแล้วค่อยมาผัด
อ๋ออันนี้ผัดน้ำ
ฮะ
ผัดน้ำอันนี้ บ่แม่นผัดแห้งผัดน้ำ
อ่ะ ผัดน้ำสูตร
ถ้าถ้าผัดแห้งมันต้องละเอียดกว่านี้เนื้อกบ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าผัดน้ำนี่ดูหน้าตา
นี่คือ
อะไรนี่
นี่เครื่อง นี่ หลานทำให้กินค่ะสูตรสูตรภูไทยเสลอนะคะอันนี้ สูตรภูไทยเสลอเขาเรียกผัดน้ำต้องทำอย่างนี้ถ้าผัดน้ำเขาไม่ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นเขาไม่ไม่สับให้มันละเอียด อืม อ่ะดูตู่มาทางนี้แม่มาทางนี้ อืมคับแคบค่ะคับแคบ
เอาอันใหญ่เลยว่ะจานนี่
อืมจานใหญ่นั่นแหละ
นี่เหรอ
ไม่อีกอันหนึ่งนะ รุ่นนั้นน่ะรุ่นกลางน่ะเลือกไปเลือกใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วมั่งแล้วแม่ว่าทั้งนั้นน่ะ
ไปอะไรไป
ใส่แล้ว
มีสีชมพูนี่
นี่จานใหญ่อันนี้นะใหญ่น่ะเอาเอาจานในนั้นตรงนั้นก็ได้นะ
พอแล้วเหรอ
ทำสองจาน
เนี่ย
อืมจานในนี่นี่เออข้างๆนั่นแหละ จานแบนก็แบ่งกับข้าวไปให้เขาสองสามใบแล้วยังไม่ได้คืนเลย อ่ะดูหน้าพ่อครัว ดูหน้าพ่อครัวนะคะ <laughs> นี่ดูสูตร
มาล้างมือ
เออ
อืม
โอ้
เฮ็ดเป็น กับกับแกมก็ได้เฮ็ดเป็นกับข้าวก็ได้ อาหารโอแบบ
ตู่อย่าเพิ่งถู เสียงดัง แช่ไว้ก่อนดิ น่ากินไหมคะโอ้ดูซิน่ากินมากเลย โอ้โห จะแคมละ เฮ้ย น้ำตาลค่ะน้ำตาล นี่ดูใกล้ๆเลยไฟแรงหรือเปล่า ร้อนมากๆเลย สุกไหมเนี่ย ชิมหรือยัง ชิมแล้วนะคะชิมแล้วนะคะ โอ้เหงื่อแตกพักๆไม่เค็มก็ใช้ได้ เอาชิมก็หันหน้ามาทางนี้ดิ <laughs> โอเคยัง โอเคหรือยังโอเคหรือยัง บอกว่าอย่าเพิ่งขัดหม้อ กึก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 อยู่ไม่ใช่อะไรหลงชายล้างหม้อกระทะอีกใบ ตักไปเลยคำใหญ่เลยนะนะชิมคำใหญ่ไปเลย อ่าอ่าชิมหันมาสิ อร่อยหรือยัง แซ่บแซ่บแซ่บได้ละได้ละโอโอเคละ เสร็จแล้วจ้า โอ้น่ากินมากๆเลย ดูดูดู หลานทำกับข้าวเก่งอาทำไม่ค่อยเป็นหรอกกับข้าว พร้อมเสิร์ฟแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่ได้แล้วจานหนึ่งนั่นไงตักไปเลยอีกจานหนึ่ง นี่ ได้มาแล้วอาหารอะไรนี่ อันนี้ก็ย่าง ย่างกรอบๆ ได้สองจานแล้ว
อะไรนะ
ถ่ายดิ
อืมนู่นนู่นเอาสองจานเลยนู่น
เอาสองจานเลย ลาก่อนลาก่อน โอ้ น่ากินไหม เห็นไหมน่ากินมากเลย ใครหิวก็มานะคะไอวี่ค่ะ
ไป
นี่นี่พ่อครัว
ยกไปแม่ยกไปจะล้างล้างให้เลย
พ่อครัวพ่อครัว เนี่ยพ่อครัวพ่อครัว มาแม่ตัว โอ้ดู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 ผัดกะเพราอ่ะ ดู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  อันนี้กินแล้วนะคะมามามากินด้วยกันค่ะ มีเพิ่มมาเรื่อยๆ เนี่ยผักเราก็ ยังอยู่
ผักแล้วก็มาเติม
ผักเรา เอาเลยเอาเลยเอาชิมชิมชิม ชิมดิชิมดิ ฝีมือ โอ้ไม่ร้อนเลย <laughs> เป็นไงเป็นไงชิมแล้วเป็นไงโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ฝีมือคนนี้นะคะ เนี่ยหลานชายหลานชายทำกับข้าวเก่ง
พอกว่าพอกว่า พอกว่าไปยัง
อืม หลานชายเขาชอบ ทำนู่นทำนี่ยิ่งกับแก้มยิ่งถนัด มากินด้วยกันจ้า ถึงเวลากินแล้วดู
เดี๋ยวนะ ขอบคุณครับ
ผัดแห้งโด่งบอกว่าผัดแห้ง
ไม่ได้ล้างหรอกแช่ไว้ก่อน
มันบะดงอะไรนะ
ผัดน้ำ
โอ้ผัดน้ำผัดน้ำ
กับเขาก็ได้กับ กับกับเขาก็ได้กับแก้มก็ได้
นี่ฉีกเลยฉีกเลย
อาซีเป็นยังไง
ฉีกเลย
ซุกบนอ่ะ
โอ้
โอ้
อบนะอบยังไอ้นี่เลย
โอ้กรอบ
ดูสีเพราะว่ามันอบมันก็เป็นสีอย่างนี้
โอ้
โอ
กรอบครับกรอบ
กรอบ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 ้ อาซีกันฟังดู
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาแจ่วแจ่วจิ้มเอา
แต่ จิ้มจิ้มกบเหรอจิ้มกบแล้วตัว
ไหนแม่เอาไปไหนแล้วอีกอันหนึ่งนู่นเหรอ
ไหน อ๋อพี่โด่งเอาไว้นู่นอันหนึ่ง อายุธไม่มาเลยนะยุทธยังไม่มาเลยนะ กินดิตูกบนะ นี่ถึงวันผูกแขนแฝกแขนยุดใหญ่เนาะ โอ้อย่างเยอะ กินแต่ขามันแล้วนะ
อันนู้นเหรอ นู่นหลายตัวเนาะ โอ้ ปลาหอมเลย
หอมมาไหน กรอบไหม
อืมบ่แซ่บ
กินได้ถึงกระดูก
กินได้กระดูก
ไม่ได้กินง่ายๆได้ค่ะ
ไม่ได้กินแล้วไม่ได้ไม่ได้กินแล้ว
ได้ทั้งกระดูก
<laughs> มันไม่มีไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ถ้าไปบ้านนะได้กินอยู่แล้วแต้มเลี้ยง
โอเค
ครับครับ
มาก็มีมีมามีมากินอยู่นี่ด้วยได้ไปบ้านนะอย่างเยอะตัวเบลอเบลอเลย เลี้ยงธรรมชาตินะเลี้ยง
เขาย้ำตัวเนี่ยตัวเดียวห้าสิบบาทเนาะ
แต่ก่อนอยู่อยู่ร้านเคหาน่ะนะ
เขาย้ำก็
ประจำ
สี่สี่สี่ก็ใส่เครื่องใส่อย่างห้าสิบบาทแล้วตัวเนี่ย
แตงม่วง
อาตูอ้ำอ้ำหันมาตู อืมสุดยอดไหมสุดยอดไหม วันนั้นไม่สุดยอดเลย <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปกินก่อน <laughs> ตากล้องยังไม่ได้กินเลยค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ น้องปีใหม่ยาย่าค่ะ